ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงเรียนแล้วรอตักบาตรค่ะแล้วอากาศหนาวมากเย็นมากใช่ไหมอ้อ อุ้ยทำไมตามมาเป๋ได้ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปรอตอนช่วงตักบาตรกันเลยนะคะ
วา ทิธัมมสวนการโร อายัมภทันตา
ตอนนี้นะคะเราได้สวดมนต์กันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่พลอย ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะตักบาตรกัน ของขนมกุ๊บกิ๊บมีนมเปรี้ยวแล้วเรามา vlog What is my bag นะคะ
ขอเจริญพร
มียูโร
ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด
ยำยำ นมเปรี้ยว ของลิต้านะคะ
น้ำของนีเวีย
ท่านผอ.
ของลิต้าเป็นน้ำนีเวีย
โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ก็จะเป็นการ ว่าธรรมชาติที่อยู่และแวดล้อมให้ทั้งคุณก็ได้ให้ทั้งโทษก็ได้ เราก็จะไม่ลืมนึกถึง คุณของธรรมชาติในช่วงที่ให้คุณ ส่วน
พระนางเจ้า
นี่ไงไม่เข้ารู้เนี่ย
พระบรมราชินีนาถ
พี่น้ำเย็นมาแล้วนะคะ
พระบรม
มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อีกสักครู่ ช่วงพอแต่ละห้องใส่บาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งตัวไปที่ห้องประจำของนักเรียน นะครับ ขอบถนนเนาะเดี๋ยวเราใส่บาตรเสร็จแล้ว บ่ายสองเหรอ เอาเที่ยง20โอเคเอาเร็วนิดนึงเที่ยง20นะครับ เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเอาเที่ยงครึ่งเนาะจำง่ายๆเนาะครูลักดาเนาะโอเคประมาณเที่ยงครึ่งเองโรงอาหารคงไม่ได้เปิดนะครับ กันในห้องเรียนและเวลาประมาณ 9:30 น.หรือ10ก็เข้าสู่ปีที่90เลย นะครับ ส่วน นักเรียนชั้นม.3 อย่าเพิ่งไปไหนลูกนะม.3 ช่วยกันเก็บ อุปกรณ์เก็บในเรื่องของด้วยในการ เคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็ วันนี้เราจะได้บุญ2เท่าเลยเพราะว่าวันนี้เรา สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วก็อุทิศส่วนกุศล ให้กับวีรชนทั้งจังหวัดชยาสิทธิ์ณ ที่
มันเองขยะมากกว่า
นะครับที่พงดงพิมายขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
เรียนถ่ายเอานี่ติดโชว์กล้องนี่ดิ นะขอดูหน่อยคืออะไร ขนม อาหารค่ะ ยังไม่ครบเลยขาดข้าว กำลังจะเอาอาหารไปให้พระนะคะ โตกเรียกว่าโตกใช่ไหมคะ โตก
รางวัลอะไรคะอยากได้รางวัลอะไรคะ อยากได้อะไร ไอ้ได้รางวัลอะไรคะ กินลี่ อยากได้หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าว หม้อไฟฟ้า อยากได้อะไรคะ อยากได้ของอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ของก๊อบแก๊ป ถามกูด้วยถามกูด้วย ผ้าอะไรอ่ะอยากได้ตุ๊กตาค่ะ
อยากได้อะไรคะ
ลูก ได้ไหมได้ไหม เขาจะไปใส่ใน vlog ก่อนได้ของขวัญแล้ว
ลืมถ่ายตอนแยกย้ายกันกลับบ้านจ้า เหลือแค่น้องอ้อกับน้องกันนะคะ
ได้ข้าวมาด้วยสองกล่อง
สองกล้องอะไร
ก็กูได้มาสองกล่องเนี่ย
เมื่อกี้มึงพูดว่าสองกล้อง
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอสองกล่อง
สองกล้อง ไม่
ก็บอกว่าสองกล่อง
พูดสองก่อน